สัปหงกอันตรายกว่าตอนเมาแล้วขับ ต้องบอกเลยว่าการสัปหงกนะคะ อันตรายกว่าตอนที่เราเมาแล้วขับมากๆเลยค่ะ เขาเนี่ยเคยมีงานวิจัยทดลองนะคะ กับกลุ่มแพทย์จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ คืออ่าทดลองกับกลุ่มแพทย์ที่เป็นอายุรกรรมเข้าเวรดึกนะคะ แล้วก็กลุ่มแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มแพทย์แผนกรังสีแล้วก็ต่อมไร้ท่อค่ะ โดยการที่เขาเนี่ยให้แพทย์ทั้ง ยี่สิบ คนนี้มาดูวีดิทัศน์ค่ะ ซึ่งในวีดิทัศน์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าปรากฏตัวของอ่ารูปทรงกลมขึ้นมาบนจอทีวีเนี่ยก็ให้กดปุ่มทุกครั้งค่ะ ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าแพทย์ในกลุ่มอายุรกรรมหรือว่าแพทย์เข้าเวรดึกเนี่ย มิดในเรื่องของการกดปุ่มเนี่ยไปหลายวินาทีค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเลยค่ะ ซึ่งการที่เขาไม่ตอบสนองต่อภาพที่เกิดขึ้นอันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าภาวะหลับในค่ะ ซึ่งการเกิดภาวะหลับในของร่างกายนะคะ อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อสมองของคนเราได้เลยค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติเราหลับตอนขับรถเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าทำให้เราขับรถออกนอกเส้นทาง แล้วก็เกิดการรถชนแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็แนะนำให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะได้ไม่เกิดภาวะหลับในขณะขับรถนะคะ แล้วก็แอมเนี่ยเคยแนะนำวิธี สาม กฎการยกระดับการนอน แล้วก็ สาม วิธีช่วยทำให้สภาพแวดล้อมในการนอนของเราดีขึ้นเนี่ย สามารถไปย้อนดูกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเซฟเก็บไว้หรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ